ในโลกของอุตสาหกรรมเกมที่เต็มไปด้วยการแข่งขันอันดุเดือด ทุกๆการวางขายเกมใหม่ก็เปรียบเหมือนการเดิมพันครั้งใหญ่ สตูดิโอหลายแห่งทุ่มเททั้งชีวิต ทั้งเงินทุนมหาศาล และเวลาหลายปีเพื่อสร้างสรรค์ผลงานชิ้นเอกออกมา และให้เราได้เล่นกัน แต่คุณเคยสงสัยไหมครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากว่าการเดิมพันครั้งนั้นล้มเหลวไม่เป็นท่า วันนี้เราจะพาทุกท่านไปย้อนรอยดูโศกนาฏกรรมแห่งวงการเกมที่ไม่ใช่แค่ขายเกมล้มเหลว แต่มันคือหายนะที่ทรงพลังพอที่จะลากสตูดิโอผู้สร้างของมันลงเหวไปด้วย และปิดตัวลงไปพร้อมกัน ในคลิปวิดีโอนี้พวกเรา G-Content ก็จะมาพูดถึงวิดีโอเกมที่ล้มเหลวจนทำให้ค่ายเกมต้องปิดตัว และก่อนที่เราจะไปชมกันกับผมก็ต้องฝากให้ท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อให้เรา G-Content มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ กดไลค์ให้หน่อยนะครับ การกดไลค์ของท่านมีประโยชน์มากๆ โอเค และเกมที่ว่าจะมีอะไรบ้าง เราไปรับชมกันเลยครับ Tony Hawk Pro Skater 5 การกลับมาที่น่าผิดหวังของแฟรนไชส์เกมสเก็ตบอร์ดระดับตำนาน Tony Hawk Pro Skater 5 จากทางผู้พัฒนา Robomodo ที่วางจำหน่ายในปี 2015 ต้องเกริ่นก่อนว่าใครที่เป็นแฟนเกมยุค 2000 คงไม่มีใครที่ไม่รู้จักเกม Tony Hawk Pro Skater ซีรีส์ที่เคยสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับเกมแนว Extreme ซึ่งในปี 2015 นะครับ ตัวเกมก็กลับมาในภาคที่ 5 ซึ่งเกมภาคนี้ก็เต็มไปด้วยความคาดหวังจากแฟนๆทั่วโลก มันถูกโปรโมทว่าเป็นการกลับสู่รากเหง้าของความยิ่งใหญ่ ผู้เล่นจะได้รับบทเป็นนักสเก็ตบอร์ดชื่อดัง รวมถึงตัวโทนี่ฮอคเอง ที่จะได้เข้าไปทำภารกิจในสนามต่างๆ เก็บคะแนนจากท่าคอมโบสวยๆ การทำท่ากลางอากาศหรือหาสิ่งของที่ซ่อนอยู่ในฉาก แต่สำหรับใครที่ติดตามข่าวสารในช่วงนั้นก็จะเริ่มเห็นสัญญาณอันตรายบางอย่างว่า ตัวเกมนี้มันดูเร่งรีบแปลกๆ ทันทีที่เกมวางจำหน่าย ความฝันของแฟนๆ ก็พังทลายลงครับ เพราะว่าเกม Tony Hawk Pro Skater 5 เต็มไปด้วยปัญหามากมายมหาศาลทั้งบั๊กทั้ง glitch นับไม่ถ้วน ไม่ว่าจะเป็นตัวละครลอยเคว้งคว้าง ทะลุกำแพง หรือฟิสิกส์ที่แย่ จนไม่สามารถเล่นได้ รวมถึงกราฟิกที่ดูจืดชืดและตกยุค การควบคุมที่แย่ และคอนเทนต์ที่น้อย และที่น่าตกใจก็คือตัวเกมเวอร์ชันแผ่นน่ะแทบจะเล่นไม่ได้เลยครับ ผู้เล่นถูกบังคับให้ดาวน์โหลด patch Day 1 ซึ่งสาเหตุที่ตัวเกมมีปัญหาแบบนี้ก็เพราะว่าสัญญาระหว่าง Activision กับ Tony Hawk กำลังจะหมดลงในสิ้นปี 2015 พวกเขานะครับจึงต้องเข็นเกมนี้ออกมาให้ทันเวลา เพื่อหาทางทำเงินจากแฟรนไชส์นี้เป็นครั้งสุดท้าย ซึ่งจุดจบก็คือความล้มเหลวทางด้านรายได้และคำวิจารณ์ที่แย่ ชนิดหาดีไม่ได้นำไปสู่การปิดตัวลงของสตูดิโอ Robomodo พวกเขาต้องปิดกิจการลงภายในเวลาไม่ถึง 1 ปีหลังการวางจำหน่ายของเกม Tony Hawk Pro Skater 5 นับเป็นการปิดฉากตำนานสเก็ตบอร์ดที่น่าเศร้าจริงๆครับ Drawn to Death Drawn to Death คือผลงานเกมยิงออนไลน์แบบมัลติเพลเยอร์จากทางเดวิด เจฟฟี่ผู้สร้างสรรค์ซีรีส์ระดับตำนานอย่าง Twisted Metal และ God of War นี่คือโปรเจกต์แรกจากสตูดิโอใหม่ของเขา The Barrett Jones Supernatural Detective Agency ซึ่งแน่นอนว่าชื่อเสียงของผู้สร้างย่อมมาพร้อมกับความคาดหวังที่สูงลิ่ว ต้องบอกก่อนว่าเกม Dawn of Dead คอนเซปต์ของเกมนี้โดดเด่นมากครับ มันคือเกมยิงแบบ Arena Shooter ที่เซตฉากทั้งหมดอยู่ในสมุดโน้ตของเด็กวัยรุ่น ทุกอย่างในเกมตั้งแต่อาวุธ ตัวละคร จนถึงฉากต่างๆ ถูกวาดขึ้นมาโดยลายเส้นปากกาลูกลื่นแบบดิบๆ เหมือนภาพวาดเล่นในช่วงชั่วโมงเรียนที่น่าเบื่อ ผู้เล่นจะต้องเลือกตัวละครที่มีความสามารถแตกต่างกัน และลงไปต่อสู้กันในสนามประลองขนาดเล็ก และมีการใช้อาวุธสุดพิสดารเข้ามาห้ำหั่นกัน ถึงแม้ว่าไอเดียมันจะน่าสนใจ แต่สิ่งที่เกมนำเสนอนั้นกลับกลายเป็นดาบสองคมครับ ภาพสไตล์ที่มันดูดิบและเกรียนเกินไป ทำให้หลายคนมองว่ามันน่ารังเกียจและรกสายตาจนดูแทบไม่ไหว บรรยากาศของเกมที่พยายามจะเท่มากเกินไป ทำให้มันดูน่ารำคาญสำหรับผู้เล่นส่วนใหญ่ และถ้าหากให้เรามองข้ามเรื่องสไตล์ภาพไป แก่นแท้ของ gameplay มันก็คือเกมยิงธรรมดา ที่ไม่ได้มีอะไรน่าสนใจ และก็ไม่สนุกเอาเสียเลย ตัวเกมนี้มันไม่สามารถสร้างความแตกต่างจากเกมอื่นในตลาดได้ ซึ่งพอเกมออกมาตัวเกมก็มียอดขายที่แย่ ซึ่งผลลัพธ์ก็คือโปรเจกต์เกมต่อไปของคุณเจฟฟี่ถูกยกเลิก และสตูดิโอ The Barrett Jones Supernatural Detective Agency ก็ต้องปิดตัวลงภายในเวลาไม่ถึง 1 ปีหลังจากการวางจำหน่ายของเกม Dawn of Dead เป็นการพิสูจน์ว่าแม้ว่าต่อให้เป็นนักพัฒนาเกมมือฉมัง ก็สามารถก้าวพลาดได้ Haze ย้อนกลับไปในปี 2008 เกม Haze คือเกม First Person Shooter ที่เหล่าเกมเมอร์ฝั่ง PlayStation 3 ตั้งตารอคอยมากที่สุดเกมหนึ่ง เหตุก็เพราะว่าเกมนี้ถูกสร้างโดย Free Radical Design สตูดิโอที่เต็มไปด้วยทีมงานผู้สร้างเกมระดับตำนานอย่าง GoldenEye 007 และเกม Perfect Dark แถมยังมีผลงานเลื่องชื่อของตัวเองอย่างซีรีส์ Time Splitter อีกด้วย สื่อต่างๆก็ต่างประโคมข่าวว่า Haze จะเป็นเกมที่จะมาฆ่าเกม Halo ของฝั่ง Xbox เลยก็ว่าได้ โดย Haze เป็นเกมยิงมุมมองบุคคลที่ 1 ที่มีจุดขายอยู่ที่สารที่เรียกว่า Nectar ผู้เล่นจะได้รับบทเป็นเชนคาพาเนตที่เราได้ฉีดสาร Nectar เข้าสู่ร่างกายทำให้เราสามารถมองเห็นศัตรูได้ชัดขึ้น เล็งได้แม่นขึ้น และแข็งแกร่งขึ้น ถือว่าเป็นเกมยิงที่น่าสนใจมากๆ แน่นอนว่า Haze แบกรับความคาดหวังสูงเกินจริงไว้บนบ่า และเมื่อเกมออกวางจำหน่าย มันก็ทำให้ทุกคนผิดหวังอย่างรุนแรง เพราะว่าตัวเกมมันน่าเบื่อครับ มันขาดซึ่งเสน่ห์และเอกลักษณ์ที่เคยมีมาในผลงานก่อนๆของผู้พัฒนารายนี้ Haze เป็นแค่เกมยิงธรรมดาที่มีการออกแบบฉากที่ไร้จินตนาการ AI ที่ไม่ได้ดี เนื้อเรื่องก็ไม่ได้โดดเด่นอะไร แถมโหมด multiplayer ก็ค่อนข้างจืดชืด ด้วยเหตุนี้ Head จึงล้มเหลวไม่เป็นท่าในเชิงพาณิชย์ และความล้มเหลวนี้ก็ส่งผลกระทบโดยตรงไปยังโปรเจกต์ Star Wars Battlefront 3 ที่ Free Radical Design กำลังพัฒนาอยู่ ซึ่งสุดท้ายก็ถูกยกเลิกไปอย่างน่าเสียดาย และในเดือนธันวาคมปี 2018 เพียง 6 เดือนหลังจากการวางจำหน่ายเกม Head สตูดิโอ Free Radical Design ก็ต้องประสบปัญหาภาวะล้มละลาย แล้วก็ต้องปิดตัวลง แต่ข้อดีก็คือไม่กี่เดือนต่อมาทาง Crytek ผู้สร้างเกม Crysis ได้เข้ามาซื้อซากของสตูดิโอนี้ และเปลี่ยนชื่อเป็น Crytek UK แต่ถึงอย่างนั้นสุดท้ายสตูดิโอนี้ก็ต้องถูกปิดตัวลงอีกครั้งในปี 2014 เป็นชะตากรรมที่น่าเศร้าจริงๆ Radical High เรื่องราวของ Radical High ต้องย้อนกลับไปในความล้มเหลวของเกมก่อนหน้าอย่าง Lawbreaker เกมยิงสุดมันที่ถึงแม้ว่าจะได้รับคำวิจารณ์ในแง่ดี แต่ตัวเกมกลับทำยอดขายได้น่าผิดหวัง หลังจากความล้มเหลวครั้งนั้น คลิฟ เบนซินสกี้ นักพัฒนาตำนานผู้สร้างเกม Gears of War และสตูดิโอของเขา Boss Key Production ได้ประกาศเปิดตัวเกมอย่าง Radical High ซึ่งมันคือเกมใน Battle Royale ที่ปล่อยออกมาในรูปแบบ Early Access และปล่อยออกมา 8 เดือนหลังจากที่ Lawbreaker วางจำหน่าย โดยเกม Radical High พยายามสร้างความแตกต่างในตลาด Battle Royale ที่กำลังร้อนแรงถึงขีดสุดจากกระแสของเกม PUBG โดยการนำเสนอธีมแบบเกมโชว์ยุค 80 ที่เต็มไปด้วยสีสันนีออนฉูดฉาด ผู้เล่นจะได้ถูกปล่อยลงในแผนที่ และต่อสู้กันจนเหลือรอดเป็นคนสุดท้าย แต่แทนที่ผู้เล่นจะเก็บของจากบ้านเฉยๆ ผู้เล่นจะต้องหาเงินจากการกำจัดศัตรูหรือค้นหาตามที่ต่างๆ แล้วนำเงินไปซื้ออาวุธและอุปกรณ์จากตู้ขายของอัตโนมัติ แต่แค่ได้เห็น footage เพียงเล็กน้อยของเกม ก็ดูออกเลยครับว่าเกม Radical High ถูกผลักดันออกมาอย่างเร่งรีบสุดๆ เพื่อเกาะกระแส Battle Royale ที่กำลังมาแรง มันเป็นความพยายามที่จะกอบกู้สถานการณ์ของสตูดิโอที่ใกล้จะล้มเต็มทน ตัวเกมรู้สึกได้ถึงความไม่สมบูรณ์ และการไม่ขัดเกลาอย่างรุนแรง ทั้งในแง่ของ mechanic ที่เล่นติดๆขัดๆ ภาพที่ดูจืดชืดและไร้ชีวิตชีวา ซึ่งในเดือนพฤษภาคมปี 2018 เพียงแค่ 1 เดือนหลังจากการเปิดตัว คุณคลิฟก็ได้ประกาศความล้มเหลวซ้ำซ้อนของทั้ง Lawbreaker และ Radical High และได้นำไปสู่การปิดตัวลงของสตูดิโอ Boss Key Production ในเวลาต่อมา ซึ่งทางคุณคลิฟก็ได้ออกมายอมรับว่าการพัฒนา Radical High อย่างเร่งรีบนั้น คือความพยายามครั้งสุดท้าย เพื่อช่วยสตูดิโอหลังจากที่ Lawbreaker ล้มเหลว แต่มันก็สายเกินไปแล้ว SimCity 2013 SimCity คือหนึ่งในแฟรนไชส์ทรงอิทธิพลในประวัติศาสตร์ของวงการเกม การ reboot ซีรีส์นี้ในปี 2013 โดย Maxis จึงเป็นสิ่งที่น่าจับตามองอย่างมาก หากมองแค่แก่นของ gameplay แล้ว SimCity 2013 ถือว่าเป็นเกมที่ดีที่สุดเกมหนึ่งใน list เลยก็ว่าได้ แต่ปัญหาก็คือข้อดีทั้งหมดของมันถูกบดบังอย่างสิ้นเชิง ด้วยการเปิดตัวที่แย่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ โดยเกม SimCity 2013 ยังคงเป็นเกมจำลองการสร้างและบริหารเมืองเหมือนเดิม แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือด้วย Engine Glassbox ที่ทำให้การจำลองสมจริงมากยิ่งขึ้น เราจะได้เห็นซิมประชาชนแต่ละคนมีบ้านมีที่ทำงาน และการจราจรก็เกิดจากรถของซิมจริงๆ ที่เดินทางไปมา แต่เกม SimCity 2013 ประสบปัญหาทางเทคนิคอย่างขั้นรุนแรง ตั้งแต่วันแรกที่เปิดให้เล่น ปัญหาหลักเกิดจากการตัดสินใจของทาง EA ที่บังคับให้ผู้เล่นต้องต่ออินเทอร์เน็ตออนไลน์ตลอดเวลา ถึงแม้ว่าจะเล่นเกมนี้คนเดียวก็ตาม ซึ่งผลก็คือเซิร์ฟเวอร์ของทาง EA นะครับไม่สามารถรองรับจำนวนผู้เล่นที่มหาศาลได้ ทำให้คนส่วนใหญ่นะครับที่ซื้อเกมนี้ไป ไม่สามารถเข้าเกมเล่นได้เลยเป็นเวลาหลายวัน และถึงแม้ว่าจะเข้าเล่นได้ คุณก็ยังต้องเสี่ยงกับการหลุดออกจากเกมกลางคัน และสูญเสียความคืบหน้าทั้งหมดไป และทาง EA ก็ทำให้สถานการณ์มาเลวร้ายลงไปอีก ด้วยการปฏิเสธที่จะคืนเงินให้กับผู้เล่นที่ไม่พอใจ และคงยืนกรานว่าพวกเขาจะไม่สร้างโหมดออฟไลน์ในตอนแรก แต่ในที่สุดก็ต้องยอมนะ ซึ่งกระแสต่อต้านอย่างรุนแรง ส่งผลให้ยอดขายของเกมตกต่ำลงอย่างน่าผิดหวัง โดยความล้มเหลวครั้งนี้ ไม่เพียงแต่ทำให้ซีรีส์ SimCity ต้องถูกแช่แข็งไปอย่างไม่มีกำหนด แต่มันยังนำไปสู่การปิดตัวของสตูดิโอ Maxis Emeryville ซึ่งเป็นสาขาหลักในการพัฒนาเกมนี้ สตูดิโอถูกปิดตัวหลังจากที่พัฒนาเกมนี้มาได้ 2 ปี แต่อย่างไรก็ตามความผิดพลาดครั้งนี้ก็ยังคงมีเรื่องดีอยู่บ้างครับ ซึ่งมันทำให้ทาง EA นะครับต้องเปลี่ยนแนวทางจากการบังคับออนไลน์ของ The Sims 4 ที่กำลังพัฒนาอยู่ตอนนั้น ถูกปรับเปลี่ยนจากเกมออนไลน์ให้กลายเป็นเกมออฟไลน์เต็มรูปแบบ อย่างที่เราได้เห็นกันในปัจจุบัน Medal of Honor Warfighter จนถึงปัจจุบัน Medal of Honor Warfighter ที่วางจำหน่ายในปี 2012 คือเกมภาคหลักภาคสุดท้ายของแฟรนไชส์ First Person Shooter สุดคลาสสิกนี้ ถ้าไม่นับภาค VR ในปี 2020 อะนะ โดยเกมนี้เนี่ยครับถูกพัฒนาโดยทางทีม Danger Close Game โดยเป็นสตูดิโอทำงานกับซีรีส์นี้มาอย่างยาวนานตั้งแต่ปี 1999 ภายใต้ชื่อเดิม อย่าง EA Los Angeles ต้องเกริ่นก่อนว่าแฟรนไชส์ Medal of Honor เริ่มประสบปัญหาอย่างหนักในช่วงปลายยุค 2000 เมื่อซีรีส์เกมคู่แข่งอย่าง Call of Duty เริ่มได้รับความนิยมพุ่งสูงขึ้นอย่างฉุดไม่อยู่ และเกม Medal of Honor ก็ไม่สามารถหาจุดยืนที่แตกต่างของตัวเองได้ โดยเกม Medal of Honor Warfighter พวกเขาพยายามจะสร้างความสมจริงด้วยการนำเสนอเรื่องราวของหน่วยรบพิเศษ Tier 1 จากทั่วโลก ผู้เล่นจะได้สัมผัสกับปฏิบัติการต่างๆที่อ้างอิงจากเหตุการณ์จริง ส่วนโหมด multiplayer ที่เป็นจุดขายหลัก ก็สามารถให้ผู้เล่นได้เลือกหน่วยรบพิเศษจาก 10 ประเทศทั่วโลก แต่หลังจากที่เกมออกมา Warfighter ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในหลาย ๆ ด้าน ทั้งแคมเปญเนื้อเรื่องที่ถูกมองว่าธรรมดาแล้วก็ไม่น่าจดจำ ปัญหาทางเทคนิคมากมาย และโหมด multiplayer ที่ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นพอจะสู้กับคู่แข่งได้เลย มันทำให้เกมนี้เนี่ยครับไม่ได้เป็นที่จดจำ และผลงานทางด้านยอดขายก็ต่ำกว่าที่คาดไว้อย่างมหาศาล ซึ่งด้วยผลงานอันน่าผิดหวังนี้ทำให้ทาง EA ตัดสินใจพักซีรีส์ Medal of Honor อย่างไม่มีกำหนด และสำหรับสตูดิโออย่าง Danger Close Game ซึ่งเป็นทีมที่พัฒนาเกมนี้เป็นหลัก ชะตากรรมของพวกเขาก็จบลงเช่นกัน สตูดิโอของพวกเขาถูกยุบ และพนักงานบางส่วนก็ถูกย้ายไปทำงานที่ DICE LA ทีมพัฒนา Battlefield แทน นับเป็นการปิดฉากแฟรนไชส์สตูดิโอที่เคยยิ่งใหญ่ไปพร้อมๆกัน The Lord of the Ring Gollum นี่คือหนึ่งในเกมที่ถูกวิจารณ์ยับเยินที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยก็ว่าได้ครับ เป็นที่ชัดเจนว่าผู้พัฒนา Daedalic Entertainment ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในการสร้างเกมแนวผจญภัย Point and Click ชื่อดังอย่าง Deponia และ The Night of the Rabbit ที่พวกเขาได้ทำสิ่งที่ใหญ่เกินตัวกับการสร้างเกมแอคชั่นลอบเร้นระดับ Triple A จากจักรวาล The Lord of the Ring The Lord of the Ring Gollum เกมนี้ผู้เล่นจะได้รับบทเป็นกอลัมสิ่งมีชีวิตผู้น่าสมเพชที่หมกมุ่นอยู่กับแหวนแห่งประมุขเนื้อเรื่องของเกมจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาระหว่าง The Hobbit และ The Lord of the Ring บอกเล่าเรื่องราวระหว่างการเดินทางของกอลัมหลังจากที่เขาสูญเสียแหวนให้กับบิลโบแบ็กกิน โดยเขาถูกจับตัวไปทรมานในมอร์ดอร์ก่อนจะหลบหนีออกมา และเขาก็จะต้องผจญภัยผ่านสถานที่ต่างๆ ที่แฟนๆคุ้นเคย เพื่อตามหาของรักของข้า โดย gameplay ของเกมนี้จะเน้นไปที่การลอบเร้นเป็นหลัก ผู้เล่นจะต้องคอยหลบซ่อนจากศัตรู ปีนป่ายตามฉากต่างๆ และแก้ puzzle เล็กๆน้อยๆ เพื่อดำเนินเนื้อเรื่องต่อไป จุดเด่นของเกมนี้ก็คือการพยายามนำเสนอบุคลิก 2 ด้าน ที่ผู้เล่นจะต้องเลือกระหว่างการตัดสินใจแบบกอลัมที่โหดร้าย หรือแบบสมีกอลที่อ่อนโยนกว่า ซึ่งจะส่งผลต่อบทสนทนาและการกระทำบางอย่าง แต่หลังจากเกมออกมา The Lord of the Ring Gollum ก็ถูกนักวิจารณ์และผู้เล่นทั่วโลกสับเละ แบบไม่มีชิ้นดีแทบจะในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็น gameplay ที่ล้าสมัยและน่าหงุดหงิด บั๊กและ glitch ที่มีอยู่ทุกที่ กราฟิกที่ดูตกยุค และแทบทุกองค์ประกอบของเกมที่ทำออกมาได้แย่จนน่าตกใจ ซึ่งไม่นานหลังจากที่เกมวางจำหน่าย ก็ได้มีข่าวรายงานว่าพนักงานของ Daedalic ต้องเผชิญกับสภาพการทำงานที่เลวร้ายตลอดการพัฒนา และที่มีเรื่องเลวร้ายไปกว่านั้นก็คือ จดหมายขอโทษต่อสาธารณชนในการทำเกมย่ำแย่ออกมา ก็ถูกเปิดโปงว่าพวกเขาเนี่ยใช้ ChatGPT ในการเขียน สุดท้ายแล้ว The Lord of the Ring Gollum ก็ขายไม่ออกครับ และมันนำไปสู่การยกเลิกภาคต่อที่เคยวางแผนไว้ ที่น่าเศร้าก็คือ มันทำให้ทาง Daedalic Entertainment ต้องปิดแผนกพัฒนาเกมของตัวเองลงถาวร และเปลี่ยนสถานะไปเป็นเพียงบริษัทผู้จัดจำหน่ายเกมเท่านั้น ซึ่งทั้งหมดเกิดขึ้นภายในเวลาเพียงแค่ 1 เดือน หลังจากที่เกม The Lord of the Ring Gollum วางจำหน่าย นับเป็นโศกนาฏกรรมที่สะเทือนใจอย่างแท้จริง APB All Points Bulletin APB All Point Bulletin คือเกมยิงออนไลน์มัลติเพลเยอร์แบบ Open World ที่พัฒนาโดยทาง Real Time World สตูดิโอก่อตั้งโดยทางคุณเดวิดโจน หนึ่งในผู้สร้างซีรีส์ Grand Theft Auto หรือเกม GTA ในตำนาน ด้วยชื่อชั้นของผู้สร้างและคอนเซปต์ที่ทะเยอทะยาน เกม APB จึงกลายเป็นเกมที่คนจับตามองมากที่สุดในปี 2010 ในเกม APB Reload นะครับมีฉากหลังเป็นเมืองซานปาโร ที่เต็มไปด้วยอาชญากรรม ผู้เล่นสามารถเลือกได้ว่าคุณจะเข้าหน่วยกับฝ่ายรักษากฎหมาย หรือฝ่ายอาชญากร มันคือเกม GTA ออนไลน์ขนาดย่อมๆ ที่ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายจะได้จับปืนทำภารกิจและต่อสู้กันในแผนที่โลกเปิด ฝ่ายตำรวจต้องขัดขวางการปล้น จับกุมผู้เล่นฝ่ายตรงข้าม ขณะที่ฝ่ายโจรต้องก่ออาชญากรรมต่างๆ เช่นปล้นร้านค้าขโมยรถ จุดเด่นของเกมคือการปรับแต่งตัวละคร อาวุธที่มีให้ใช้ ซึ่งถือว่าโดดเด่นและก็ใหม่มากๆในสมัยนั้น แต่ถึงแม้ว่าตัวเกมจะมีระบบต่างๆที่ยอดเยี่ยม แต่แก่นของ gameplay กลับเต็มไปด้วยปัญหา gameplay ที่ยิงติดๆขัดๆ และภารกิจที่ซ้ำซากจำเจ ภารกิจซ้ำๆเดิมๆ ระบบความก้าวหน้าที่ต้องฟาร์มของอย่างหนักหน่วงทำให้ APB เนี่ยครับไม่สามารถเอาชนะใจแฟนๆได้ สิ่งที่มันน่าตกใจก็คือทางผู้พัฒนา Real Time World ใช้เวลาในการพัฒนาเกมนี้ถึง 5 ปี และใช้งบประมาณไปสูงถึง 100 ล้านดอลลาร์ พวกเขาคาดหวังว่า APB จะกลายเป็นเกมออนไลน์ที่ประสบความสำเร็จในระยะยาว แต่ว่ามันก็กลับล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง ในเดือนสิงหาคมปี 2010 เพียงเวลาเพียงแค่ 6 สัปดาห์ หลังจากที่เกม APB วางจำหน่าย ทาง Real Time World ก็ต้องเข้าสู่กระบวนการพิทักษ์ทรัพย์สินจากภาวะล้มละลาย พวกเขาต้องปิดตัวลงอย่างถาวร พร้อมๆกับเกม APB ต้องปิดเซิร์ฟเวอร์ลงไปด้วย แต่ถึงอย่างนั้นเรื่องราวของทาง APB ก็ยังไม่ได้จบลงนะครับ เพราะว่าในช่วงปลายปี 2011 บริษัท K2 Network พวกเขาได้เข้ามาซื้อลิขสิทธิ์ของเกมไป และเปิดให้บริการอีกครั้งในรูปแบบ Free to Play ภายใต้ชื่อใหม่ว่า APB Reloaded กำกับดูแลโดยทาง Reloaded Production และเกมนี้นะครับก็ถูกกู้หน้ากลับมาอีกครั้ง ซึ่งเกมนี้ปล่อยออกมาได้มากกว่า 15 ปีแล้ว ตัวเกมก็ยังมีคนเล่นอยู่หลักร้อยคนนะครับ ซึ่งสมัยก่อนผมก็เคยเล่นเหมือนกัน ติดปัญหาตรง ping ที่มันเยอะ แต่ gameplay มันก็สนุกดีนะ แต่ข้อเสียก็เหมือนเดิมครับ ค่อนข้างซ้ำซากจำเจ ถึงแม้ว่าทาง Reloaded Production จะกลับมากู้หน้า APB ได้ แต่สำหรับผู้ให้กำเนิดอย่าง Real Time World เรื่องราวของพวกเขาได้จบลงตั้งแต่ปี 2010 แล้ว ก็จบแล้วครับกับเรื่องราวทั้งหมดที่พูดไป ถ้าหากว่าใครชอบใจคลิปนี้ ผมก็ต้องฝากท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อให้เรา G-Content มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ แล้ววันนี้กับผมบาสก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ